สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ยังไงก็ต้องมาให้ได้ เพราะ ทาริส ดี เอส ไอ บอกว่า ได้ออกหมายเรียกแกนนำของเราทั้งหมด รวมทั้งคุณอัญชลี เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา ว่ากบฏ ก่อความกระด้างกระเดื่องปั่นป่วนในหมู่ประชาชน นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง จะแจ้งอายัด บัญชีเงินฝากธนาคารของแกนนำ และก็ของเวทีนี้ด้วย พี่น้องครับ ทาริสเปลี่ยนสีนี่ผมยืนยันเลยฟ้องได้ก็ฟ้องมึงฟ้องกูเลย ไอ้คนนี้เปลี่ยนสี ไอ้คนนี้เปลี่ยนสีจริงๆ ผมเองตั้งแต่พรรค เพื่อไทย เสนอชื่อ ยิ่งลักษณ์ เป็นบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง ผมนี่แหละ กับอาจารย์ขวัญสวงแล้วก็พรรคพวกอีกสี่ห้าคน ไปกล่าวโทษยิ่งลักษณ์ ต่อ ดี เอส ไอ ว่าคนคนนี้ เบิกความเท็จในศาล ในคดี ซุกหุ้นของพี่ชาย แล้วก็ยังแจ้งความเท็จต่อกอลอตอ ในเรื่องโครงสร้างผู้ถือหุ้นแท้จริง ของบริษัท เอส ซี Asset พี่น้องเชื่อไหมครับ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ายิ่งลักษณ์จะมาได้หรือมามาไม่ได้ หมอนี่จับมือผมเลยนะโอ้เจ๋งอาจารย์ หลักฐานไปถึง ไปได้ แล้วยังหยิบแฟ้มประชุมมาอีกเนี่ยยังมีหลักฐานอีกนะเนี่ย นะครับโอเคเป็นคดีพิเศษแน่นอนตั้งข้อหาได้ หลังจากนั้นเขาเอาเข้ากรรมการคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษผมก็ยิ้ม แล้วก็ตั้งมือดีๆ ของ ดี เอส ไอ สิบสองคนเป็นคณะทำงานผมก็วางใจ เขาเรียกผมไปให้ปากคำผมก็สเก็ตแล้วก็เอาพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่งให้คณะทำงานแล้วก็หวังผลเต็มที่แต่พี่น้อง พอผลเลือกตั้งเปลี่ยนมา พลิกมาเป็นเพื่อไทย ภูมิใจไทยของเนวินเนี่ยถูกจี้จนขยับตัวไม่ได้เสียงแพ้เป็นดันๆๆเลย พลิกพับ คดีนี้หายทันทีฮะพี่น้อง ทาริสเปลี่ยนสีสั่ง ยุบคณะทำงานสอบสวนทั้งหมด แล้วก็เอาสำนวนไปให้ มือที่สั่งได้ แล้วก็ลอยกระทงคดีนี้ไปทันที เพราะฉะนั้นผมยืนยันได้เลยฟ้องก็ฟ้องเถอะไอ้นี่เหี้ยจริงๆ ไว้วางใจไม่ได้ ท่านพี่น้อง หลังจากยิ่งลักษณ์ยุบสภา มีเลือกตั้งอยู่ข้างหน้า เขาก็พยายามจะพลิกให้เรากลายเป็น ผู้ต้องหา ทำไมไม่ยอมเลือกตั้ง แล้ววันนี้เขาสำทับด้วยกฎหมายอีกว่าแกนนำของเราเนี่ยเป็นผู้ต้องหา ข้อแรกเอาทางกฎหมายก่อน ทางกฎหมายนี่ยืนยันเลยนะครับ การที่ไล่รัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม โดยสงบ ไม่มีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นจะใช้กำลังประทุษร้าย พวกเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นไม่ผิดแน่นอน ไม่ผิด นี่เป็นความผิด ต่อความมั่นคงของรัฐภายในของรัฐไม่ใช่ของรัฐบาล ประชาชนมีสิทธิ์โดยชอบธรรม ที่จะประท้วงที่จะกล่าวหา แล้วก็บอกยิ่งลักษณ์ว่าออกไปเถอะ ไม่งั้นประเทศไทยน้ำท่วมแผ่นดินมันหนักเหลือเกินคุณออกไปซะ ไม่ผิดครับ มาในทางรัฐธรรมนูญที่ผมขึ้นมาวันนี้ผมอยากให้พี่น้องยืนตรงนี้ให้ชัดอย่าหวั่นไหว ถ้ามีคดีในศาล ถ้าผมเป็นคนสุเทพเนี่ย หรือเป็นพี่น้องคนใดก็แล้วแต่ ผมก็จะบอกว่าข้าแต่ศาล จริงๆผมไม่ใช่ผู้ต้องหา พวกเราทั้งหมดไม่ใช่ผู้ต้องหาข้าแต่ศาล เราคือผู้เสียหาย เราคือผู้เสียหาย ประเทศนี้มีประชาชนแล้วมีเจ้าของแล้ว เรานี่แหละผู้เสียหายเพราะเราเป็นประชาชน ศาลถามมันเสียหายยังไง ข้าแต่ศาล เราถูกทรยศ เราถูกทรยศข้าแต่ศาล ทรยศยังไง ข้อแรก มันเห็นบ้านเมือง หาชาวบ้านเลยนะฮะ เอามันเห็นบ้านเมืองเป็นที่ทำมาหาแดกนั่นละ ใช่ไม่ใช่ มันไม่ได้มาลงเลือกตั้งเพื่อจะมาสร้างบ้านสร้างเมือง กฎหมายบอกให้ทิ้งหุ้นธุรกิจสัมปทาน แล้วทำไมไม่ทิ้ง ซุกไว้ใน ชื่อ ลูกชื่อน้องสาว ซุกไว้ ศาลก็บอกว่าเอ๊ะ เขาซุกก็เพราะว่าเขาเสียดายมั้งเขาเก็บมาไว้ตั้งนานแล้ว บอกไม่ใช่ค่ะแต่ศาล ซุกแล้วเนี่ยหลังจากนั้น มีการใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์โดยมิชอบให้แก่ธุรกิจชินคอร์ป มูลค่าตอนเป็นรัฐบาล สองหมื่น กว่าล้าน เป็น สี่ห้า ปีขึ้นไป เจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน มันขึ้นมาเพราะมันเอาอำนาจของพวกเราข้าแต่ศาล เอาอำนาจของเราไปปลนเปลือจนหุ้นมันอ้วน แล้วมันจะขายสิงคโปร์ มีกฎหมายห้ามไว้ไม่ให้ขายต่างชาติต่างชาติถือเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ข้าแต่ศาลมันยังใช้อำนาจสส ที่เป็นควายในคอกของมันออกกฎหมายให้มันขายหุ้นให้สิงคโปร์ได้ อันนี้เรียกว่าทรยศไหมครับศาล เรียกว่าทรยศไหม เอาอำนาจของเราแท้ๆข้าแต่ศาล นี่ไม่ใช่ไปขออนุญาตสร้างอาคาร แล้วผอ.เขตมาเรียกสินบนนะครับ มันไม่ทุจริตจากอำนาจที่ถือตามกฎหมายนะครับ มันถืออำนาจของผมครับศาล แล้วมันอำนาจของผมนะมาทรยศผม รัฐเสียหายเป็นแสนล้าน ผมเป็นผู้ต้องหาได้ยังไงผมคือผู้เสียหายข้าแต่ศาล ยืนตรงนี้พี่น้อง ที่มาตรงนี้นี่ก็คือตรงนี้ จำนำข้าว จนป่านนี้ มีข้าวในโกดังเท่าไหร่ขายไปแล้วเท่าไหร่เหลือแล้วเท่าไหร่ ยังหาไม่ได้ตอบไม่ได้ คุณเป็นสมุบัญชีผมขอดูบัญชีคุณไม่มีให้ผมเนี่ยเขาไล่ออกไปแล้วนะข้าแต่ศาล งานนี้แดกชัดๆข้าแต่ศาลปปชทำอะไรอยู่ แล้วเงินกู้ สองจุดสอง ล้านล้าน จะไปทำขนส่ง ทำไมไม่แยกมาให้ชัดจะทำรถไฟรางคู่เท่าไหร่ก็บอกมา สำรวจความเป็นไปได้ชัดเจนราคากลางเป็นยังไงก็บอกมา งบติดพันกี่ปีก็บอกมา โอเครถไฟความเร็วสูง ไปตรงนี้ ระยะนี้เท่านี้คุ้มทุนไม่คุ้มทุนต้องการใช้เท่าไหร่ก็บอกมาทำเป็นเรื่อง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  ทำไมมันไม่ยอมทำ ทำไมมันมาขอ กู้ให้พวกผมเป็นหนี้ สองจุดสอง ล้านล้านลูกผมก็เป็นหนี้ด้วยอีกห้าสิบปีเอาไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่บอกข้าแต่ศาลนี่ทรยศไหม ขอโทษ ชัดครับ พี่น้องครับยืนตรงนี้ไว้ ยืนตรงนี้ไว้ นี่คือการจัดการของประชาชนที่กำลังสู้กับคนทรยศ ในหลวงท่านไม่เกี่ยวพลเอกเปรมก็ไม่เกี่ยว ไม่ใช่เรื่องรักกษัตริย์หรือไม่รักกษัตริย์ไม่เกี่ยว แล้วนี่ไม่ใช่การปฏิวัติล้มล้างรัฐธรรมนูญ นี่คือการเช็คบิลกับคนทรยศ ล้างมันออกไปเลือกตั้งนี่ยินดีเลือกยินดีเลือกตั้งยินดี ไม่ปฏิเสธ แล้วไม่ใช่พวกเราโง่ถูกสุเทพหรอก คุณสุเทพพูดวันสองวันนี่ใช้ได้ บอกตอนนี้เหมือนบวชแล้วครับผมอาจจะเคยทำอะไรมาบ้าง แต่ตอนนี้ผมบวชเป็นพระละ ผมทำเรื่องนี้เสร็จนอนอยู่บ้านโอเค ตบมือให้คุณสุเทพครับ นั่นค่าโดยสาร ผมคือผู้เสียหายแล้วไม่ใช่คนโง่เขลา ไม่ได้มีใครมาหลอก คุณสุเทพไม่ได้นำผมผมต่างหากพวกเราต่างหากนำคุณสุเทพใช่ไม่ใช่ พระโทษ นี่ไปประโทษหน้าศาลในศาลบอกละเมิดอำนาจ ใช้อารมณ์ <laughs> พี่น้องครับ เรายังบอกศาลได้อีกนะฮะ ศาลรู้ไหม ข้าแต่ศาล ตระกูลนี้ <laughs> ผมหมายถึงยิ่งลักษณ์ทักษิณ แล้วก็ แดง ส่วนลูกเขาเนี่ยไม่แน่ ชินวัตรดีๆพวกเราไม่กล่าวหา เราขอกล่าวหาบอกศาลว่าพวกชินวัตรการเมืองเนี่ย เป็นพวกไม่ซื่อสัตย์ พวกนี้ไม่ซื่อสัตย์ กฎหมายบอกเป็นนายกก็ได้ ถือหุ้นสัมปทานโทรศัพท์ใช่ไหม ขายทิ้งซะก่อน กลับไม่ขาย กลับเอาชื่อลูกมา แล้วก็ทำเป็นขาย โดยลูกไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท แล้วก็ขึ้นครองอำนาจ เสร็จแล้วก็ใช้อำนาจ เอื้อประโยชน์ธุรกิจตนเองมันไม่ซื่อสัตย์ ครั้นพอศาล ตัดสินคดีที่ดินรัชดาต้องหนีไปต่างประเทศ แทนที่จะวางมือ กับสมคบกับน้องสาว บอกเป็นนายกแทนพี่หน่อย นั่งอยู่เฉยๆนะไปเมืองนอกตะลัดตะแต่ตามชอบ ราชการพี่สั่งเอง นี่ น้องสาวก็ถามแล้วเราจะให้ ให้น้องอยู่นานเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ เอาไว้พี่นิรโทษตัวเองเสร็จเมื่อไหร่น้องก็ลงไปน้องเป็นแค่นายกชั่วคราวเท่านั้น ของจริงคืออันนี้พี่น้อง เขาไม่ซื่อสัตย์ เขาซุกหุ้น แล้วเขายังซุกอำนาจอีก ซุกอำนาจพี่น้องเข้าใจไหม เอาคนบ้าๆบอๆพูดผิดพูดถูกมาเป็นนายกแล้วตัวเองสั่งการอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เห็นว่าไปอยู่อีสาน ไปอำเภอโน้นจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ผมอยากให้ไประยองจัง ไปดูอำเภออำเภอหนึ่งผมรับรองอ่านผิดแน่แน่นอน คืออำเภอแกลง รับรองมันอ่านว่าอำเภอแกลง ทั้งปี ทั้งปี ไปขนอมก็อ่านอำเภอขนอม ตาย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  ไปเจอตำบล ตำบลหีบนอกอ่านผิดอีกชิบหายอีก ท่านพี่น้องฮะ ข้าแต่ศาลครับ ชินวัตรการเมืองเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชน ซุกหุ้นซุกอำนาจ แล้วทุกวันนี้เราเหนื่อยยากเท่าไหร่ด่าไปเท่าไหร่ เราไม่โดนคนมีอำนาจ คนมีอำนาจคือทักษิณไม่โดนเลยนะฮะนกหวีดก็ไม่โดนอะไรก็ไม่โดน คุณปูครับ คุณปู คุณยอม ยอมเป็นหุ่นนี่ถึงขนาดนี้เหรอ คุณเป็นคนหรือเปล่า ทำไมคุณรับผิดชอบแทนพี่คุณขนาดนี้ ทำไมคุณทนขนาดนี้ คุณทนขนาดนี้ได้ยังไง คุณไม่ได้ทำอะไรเลย ที่เป็นอยู่นี้ที่เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะพี่คุณทั้งนั้น แล้วคุณคุณเป็นอะไรทำไมคุณมาเป็น หนังหน้าไฟอย่างนี้ อย่างนี้มันไม่โง่กับบ้านะคุณปู เออ ท่านพี่น้องข้าแต่ศาลครับ นพดลเล นพดลเลให้สัมภาษณ์เมื่อวันสองวันนี้ บอกว่าพวกเราเนี่ย ประท้วงกันอย่างนี้ทำประเทศไทยเป็นคนป่วยอาเซียน เลิกเถอะ นพดล นพดล ที่บ้านเมืองชะงัก ไปไหนไม่ได้ติดกึกกึกกักกักอยู่นี่เนี่ย ไม่ใช่ประชาชน คุณหันไปหน้าไปดูเป็นนายคุณนั่นละ ตระกูลชินวัตรนี่ละชินวัตรการเมืองนี่ละทำประเทศไปไหนไม่ได้ พวกมันต่างหากทำประเทศไปไหนไม่ได้ เราต่างหาก เราต่างหากจะทำให้ประเทศไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราถูกทรยศ ต้องพูดภาษาอังกฤษนะฮะ Your Excellency Your Excellency we the people have been betrayed. ทักษิณชินวัตร is a traitor. He betrayed the people. Don't you know that? ว่า Thank you ทีทำ <laughs> พี่น้องครับ ก็มีทูตมาจำนวนหนึ่งนะฮะ อีกประการหนึ่งนะครับ ประการสุดท้าย ขอประกาศ แล้วผมว่าพวกเราเห็นตรงกันตรงนี้ การประท้วงของวันของเราวันนี้เนี่ย เราประท้วงเพื่ออนาคตลูกหลาน นี่คือสาเหตุสำคัญที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่มันสะเทือนใจเรามากที่สุด แล้วเป็นกำลัง ทำให้เราไม่ลืมความเจ็บปวดนี้ นั่นก็คือ ชินวัตรการเมือง ไม่ เคารพ พระบรมเดชานุภาพ พี่น้องครับ ทั้งที่รู้ ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาด้วยที่มาวุฒิสภา คาอยู่ในศาล คุณยังกล้า ยังบังอาจ นำร่างนั้นขึ้นทูลเกล้า อ้างว่าต้องทำตามรัฐธรรมนูญ แล้วตอนนี้ หมาที่ไหนขอถวายคืน ขอพระราชทานคืน แล้วใคร บอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสินทั้งที่ร่างกฎหมายอยู่ในมือ อยู่ถวายพระองค์ท่านไปแล้วไปกล่าวอ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญ ละเมิดอำนาจพระเจ้าอยู่หัว นี่คือการใช้ในหลวงเป็นเครื่องมือทางการเมืองใช่ไม่ใช่ นี่ต่างหากที่เราทนไม่ได้ ทรงอยู่เหนือการเมือง คนที่เคารพรัฐธรรมนูญที่สุด ใช้อำนาจในขอบเขตที่สุด เพื่อประโยชน์ส่วนรวมที่สุด คือในหลวงครับ คือในหลวง ระบบประมุขที่มีพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยเราหวังพึ่งประสบการณ์ นักการเมืองมาแล้วก็ไป แต่พ่อหลวงของเราเนี่ยท่านอยู่กับแผ่นดินท่านเห็นคนดีเลวเห็นปัญหาการเมืองมาเนิ่นมานาน เพราะฉะนั้น ที่ถวายให้ท่านไปให้ท่านลงพระปรมาภิไธย ก็คือให้ท่านใช้วิจารณญาณใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเนี่ยให้คำแนะนำติดติง นี่คือสิ่งที่มีคุณค่าของบ้านของเมือง ไม่ใช่สิ่งรกบ้านรกเมืองเข้าใจไหม การมีในหลวงไม่ขัดกับประชาธิปไตย สถาบันกษัตริย์เป็นสิ่งที่เอื้อต่อประชาธิปไตย ไม่ให้มันแตกแยกไม่ให้มันวู่วามให้มันมองยาวไกล นี่แหละครับ นี่คือสาเหตุ สาเหตุที่ระบอบทักษิณต้อง ปะทะกับในหลวงเพราะไอ้ระบอบนี้มันไม่มองไกล มันแบ่งประเทศเป็นศึกเสี่ยงมันเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว พี่น้อง เราจะเดินขบวนกันครั้งใหญ่ นัดกันแล้ว แปดนาฬิกากว่า นายกปูโผล่มาประกาศยุบสภา เขาประกาศทำไม พี่น้องเขาประกาศทำไม มีอะไรต้องการให้คนไทยตัดสิน ว่าจะเอาจำนำข้าวหรือไม่เอาหรือให้ตัดสินอะไรไม่มี เขาเอาการยุบสภา เพื่อจะให้พวกเราอยู่ที่บ้าน เขาไม่ได้นึกถึงบ้านถึงเมือง แต่จังหวะเขาต้องการก่อนเราออกจากบ้านเขาถึงประกาศตอนเช้า แล้วสิบโมงเรื่องไปถึงไปถึงสำนักพระราชวัง แล้วขอให้ทรงลงพระมาภิไธย คุณเห็นในหลวงเป็นเจวิตเหรอยิ่งลักษณ์ มีนายกรัฐมนตรีคนไหนในประวัติศาสตร์ไทยยุบสภาแบบนี้ ไม่มี เป็นพระราชอำนาจ ต้องทำเรื่องขอเข้าเฝ้ากราบบังคมทูล แล้วต้องไปถวายรายงานเหตุผลให้พระองค์ท่านทราบ ท่านก็จะทรงไต่ถาม ถ้าเห็นด้วยมีเหตุมีผลท่านก็โอเค ถ้าไม่เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเกรียงศักดิ์ไปขอยุบสภาเนี่ย ก็ถูกถาม ว่าสภาเขาผิดตรงไหนปัญหาอยู่ตรงไหน ในที่สุดเกรียงศักดิ์ก็ต้องลาออก นี่ครับคือขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติ แต่ยิ่งลักษณ์ข้ามหัวท่านไปเลย แล้วก็ส่งเรื่อง เอาแล้วแต่ นี่ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นการทรยศที่สำคัญ อย่างยิ่ง คือการ ละเมิดต่อพระราชอำนาจ ตัวนี้คือเหตุผลสำคัญข้าแต่ศาล ในหลวงท่านฟ้องใครไม่ได้ ท่านโวยวายอะไรไม่ได้ มีแต่พวกเราเท่านั้นที่จะขอกล่าวหาต่อศาลอีกข้อหนึ่งว่า ชินวัตรการเมืองไม่เคารพพระบรมเดชานุภาพ เพราะฉะนั้น พี่น้อง ไม่ซื่อสัตย์สุจริต ซุกซ่อนซุกหุ้นซุกอำนาจเจ้าเล่ห์เจ้ากล ข้อสุดท้าย ไม่ล่วงไม่เคารพล่วงละเมิดพระราชอำนาจเป็นนิจ สามข้อ ข้อสุดท้าย ทำลายรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับ เราต่างหาก ที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญ พวกคุณคุณมาอยู่เกือบสองปีงานการไม่ทำมีแต่จะแก้รัฐธรรมนูญจะสร้างอำนาจเพิ่มอำนาจร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อเปิดโอกาสฟอกผิดตัวเองทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาบ้านเมืองไม่เคยดูแล ที่เมืองไทยที่คุณนพดลบอกว่าเป็นคนป่วยอาเซียนเนี่ย ก็เพราะตระกูลนี่นี่แหละเพราะนายมึงนี่แหละนพดลมึงดูให้ดี มีใครเขาอยากมานั่งมานอนกลางดินกินกลางถนนแบบนี้ มีใครเขาอยากมา มีงานมีการทำทั้งนั้นไม่ได้รับเงินมาสักบาท มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เพราะอันนี้ เพราะฉะนั้นยืนยันพี่น้อง ยืนตรงนี้ไว้ เราคือผู้เสียหาย เราไม่ใช่ผู้ต้องหา ยืนตรงนี้ และที่เราขอให้มีการเลือกตั้งเราไม่ได้ปฏิเสธ แต่บ้านเมืองตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเล้าไก่ มันมีรูที่พวกเหี้ยมันมุดเข้ามากินไก่อยู่เยอะแยะ ใช่ไม่ใช่ เราต้องการจะอุดรูเหล่านี้ ปฏิรูป ปิดรูปิดทางปิดโอกาสที่จะมาล้างสมองมาโกงมากิน เราต้องการจะอุดรูตรงนี้ เราเห็นไหมในเหี้ยมันยังยืนยิ้มอยู่เป็นแถวเนี่ยต้องอุด เพราะท่อข้าแต่ศาล เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง ได้เวลาสักปีหนึ่งถึงปีครึ่งนะครับ อุดรูเหี้ยพวกนี้ให้หมด แล้วเสร็จแล้วปปช.กับศาล คุณได้เวลาไปปีนึงเนี่ย ทำงานให้มันเสร็จ เหี้ยชัดๆก็เอามันซะ เอาให้อยู่ เกม แค่นั้นเองครับพี่น้อง จงยืน จงมั่นใจ อย่าท้อถอย เราอยู่ในจุดที่ถูกที่ต้องรักษาบ้านรักษาเมือง เรากำลังพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เราเป็นผู้เสียหายจากคนเลวทั้งหลาย เรากำลังจะสร้างบ้านสร้างเมือง ปิดรูเหี้ยไม่ให้มันเข้ามา เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลย เราไม่ใช่เผด็จการ ทหารไม่ต้องลากรถถังถูกแล้ว อยู่อย่างนั้นน่ะ แต่อย่าหันปอกกระบอกปืนใส่เราก็แล้วกัน แค่นั้น โอเคนะครับพี่น้อง จงยืนหยัด จงยืนหยัดครับ ไม่มีหนทางใด เราเป็นประชาชนเราเกิดขึ้นแล้วเรารักษาบ้านรักษาเมืองแล้ว ประชาชนกับพสกนิกรได้เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วบ้านนี้เมืองนี้ อยู่ในกำมือที่เราจะสร้างแล้วครับพี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ โอเคครับขอบคุณนะ